ติดตามกันต่อในเรื่องของสถานการณ์น้ำกันแน่นะครับ เริ่มต้นกันที่ทางสทนชครับเพื่อได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดบูรณาการเหตุงานรวมกับหน่วยงานบริหารจัดการน้ำแบบกลุ่มลุ่มน้ำเพื่อป้องกันผลกระทบแบบเชิงรุกครับ ทางดรสุรศรีกิติมณฑลครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติและคณะลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำและการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ร่วมกับกรมชลประทานกรมป้องกันสากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเปิดเผยว่าปัจจุบันอ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นมีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบสี่ของความจุเก็บกักและก็อ่างเก็บน้ำลำปาวครับจังหวัดกาฬสินธุ์มีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดของความจุเก็บกักดังนั้นครับเพื่อเป็นการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำซีและก็ลุ่มน้ำมูลก่อนที่จะไหลไปบรรจบร่วมกันที่จังหวัดอุบลราชธานีและก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขงในระยะนี้ครับจึงเป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะเร่งพร่องน้ำระบายน้ำเพื่อเพิ่มพื้นที่รองรับน้ำปริมาณน้ำฝนที่สิกลับมาตกหนักครับอีกในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ ทางนี้ครับอ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์สิมีแผนในการปรับเพิ่มการระบายน้ำมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อมือแต่บ่เกิน สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อมือโดยปรับตามสถานการณ์ในเงื่อนไขที่จะต้องบ่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ด้านท้ายน้ำสำหรับเขื่อนร้อยเอ็ดก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ต้องรับผลกระทบจากการระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์และก็อ่างเก็บน้ำลำปาว จึงได้ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์พื้นที่เสี่ยงอุทกภัยในลุ่มน้ำย่ำจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อเตรียมแผนการแก้ไขปัญหาในช่วงของปลายเดือนนี้ต่อไปครับ
ณปัจจุบันนี้ที่ยืนอยู่ที่ฝายร้อยเอ็ดนี้นะครับก็มีการพูดคุยกันว่ามันมีบริเวณจุดไหนที่จะเป็นลุ่มต่ำที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะน้ำล้นตลิ่งในส่วนนั้นเนี่ยก็ต้องมีการทำข้อมูลในเรื่องของการคาดการณ์อย่างน้อยสิบวันนะครับตรงนี้เพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าเขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำมาแล้วแล้วก็มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ด้วยในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยจะรองรับได้ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำที่จะทำให้ในลักษณะที่เป็นการลดปัญหาในเรื่องของอุทกภัยที่จะเกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ